สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับเสียงสะท้อนแห่งความปรารถนาอีกแล้วไปเราไปลุยต่อกันดีกว่าโอ้ฉากที่แล้วแม่งไปเมืองตายดิแม่งโคตรเศร้าเลย ไปเราไปลุยต่อดีกว่าครั้งนี้ขออย่าให้ไปเมืองขออย่าให้ไปเมืองตายแล้วกันขอให้รอดกลับมาแล้วกัน น่าจะแบบเจ็บเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เรามาหาตำรวจนะตำรวจสืบแบบบอกว่าเราเป็นตำรวจ เราเป็นสายสืบ นี่คือแฟ้มเรา อ้าวไม่กล้าเปิดเหรอ ไหนเปิดดูดิ อ้าว
码头有毒品交易。
อะไรอะ การซื้อขายยาเสพติดที่ท่าเรือคือยังไงวะ
山田组和极东会在某仓库内斗。
ยามาดะกุมิและคิโตะไคปะทะกันในโกดังหมายเลข3
码头交易，仓库内斗。
ข้อตกลงท่าเรือการต่อสู้
怎么都会在同一天发生？
ในโกดังโอ้โหอะไรวะ หมายถึงภารกิจที่เราทำเหรอหรือว่าไง หมดยังอ่ะ
歌舞伎町懒鬼帮和村上组大规模帮派斗争即将开始，
สงครามแก๊งขนาดใหญ่ระหว่างแก๊งปีศาจสีน้ำเงินและคาบุกิโจแก๊งโอ้โหอ่านไม่ทันเลย
请配备警力。
น่าจะเป็นคดีที่เราทำหรือเปล่าวะ
这么看来，发信人的确跟警方一伙，
ดูเหมือนว่า ผู้ให้ข้อมูลจะทำงานร่วมกับตำรวจจริงๆแน่นอนว่าเป็นการปล่อยข้อมูลลับ
确实在通风报信。
คือยังไงวะ
山田组各组长高层在明日将乘坐渡轮出海。
ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของ มายามาดะกุมิทั้งหมดขึ้นเรือเฟอร์นิเจอร์ในวันเรือเฟอร์นิเจอร์เฟอร์รารี่ในวันพรุ่งนี้
好像真是我发的。
ดูเหมือนว่านี่จะเป็นฝีมือของฉัน ที่เราสืบมาเหรอ หมายถึงเป็นฝีมือที่เราสืบมาได้เหรอ ปัดซบ นี่คือแฟ้มที่เราทำงานเหรอ อะไรอ่ะ
仮に俺が情報を提供していた
ถึงแม้ว่านี่เป็นข้อความที่ฉันส่งไปก็ตาม
として名前すらわからない。
แต่ในนั้นไม่มีชื่อของฉันด้วยซ้ำ
その極秘ファイルじゃ
เอกสารลับสุดยอด
何も証明できないと。
คุณพิสูจน์ไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้เลยเหรอ
これは
ดูนี่สิ
君との直接のやり取りを記録したデータだ。
นี่คือข้อบังคับบัญชาที่แบบผู้บังคับบัญชาโดยตรงเหรอ
君の身元について
รายละเอียดเกี่ยวกับตัวของนายอ่ะ
ここに書いてあるかもしれない。
ทั้งหมดอยู่นี้แล้ว เอ้า อะไร
知りたいと思うかもしれない。
ถ้านายอยากรู้จริงๆแล้วก็
信用が足りない。
นายต้องได้รับความไว้วางใจจากเราซะก่อนอ้าวเงื่อนไขอะไรอ่ะ
条件は？
君がどのようにして黒竜会に潜入したかはわからない。
ฉันไม่รู้ว่าคุณเข้าร่วมคุโรอิวะไคเพราะได้ยังไงอ๋อ
君の潜在意識では
แต่ฉันเชื่อว่าลึกๆแล้ว
まだ
จิตสำนึกของนายนะ
潜入の任務を遂行しているように考える。
ยังมองตัวเองว่าเป็นสายลับอยู่เสมอ
一体
ต้องการให้ฉันทำอะไรกันแน่
俺に何をさせたいんだ？
黒竜会は大きくなりすぎた。
ตอนนี้คุโรอิวะไคได้ครอบครองโลกใต้ดินไปแล้ว
終わらせる時が来た。
ถึงเวลาที่พวกเราต้องจัดการพวกมันให้สิ้นซากแล้ว
ただあなたを助けたかっただけなの。
ฉันแค่ต้องการช่วยยืนยันตัวตนของคุณเท่านั้นฉันไม่รู้ว่า
まさか黒竜会がこんなことになるなんて。
เขาจะให้คุณทรยศต่อกลุ่มคุโรอิวะไคแบบนี้
あなたのせいじゃない。
มันไม่ใช่ความผิดของคุณหรอกอ๋อ
はただ
สิ่งที่นายต้องทำก็คือ
黒竜会の犯罪の証拠を提出してくれるだけで、
ให้หลักฐานเกี่ยวกับอาชญากรรมของกลุ่มโคโรอิวะไคเหรอ
後のことは私たちに任せなさい。
ที่เหลือพวกเราจะจัดการเอง หมายถึงแบบสิ่งที่กลุ่มโคโรอิวะไคทำผิดอย่างนี้เหรอ
でも無茶はしないでね。
おい。
แต่คุณสามารถปฏิเสธได้นะ เอา คือยังไงวะ
我的身份难道真的是警方卧底吗？
ฉันเป็นสายลับให้ตำรวจจริงเหรอ โอ้โห เราจะทรยศต่อทุกคนเหรอ โอ้โห คนดีทั้งนั้นน่ะ
我真的要背叛黑影会吗？
ฉันจะทรยศต่อกลุ่มโคโรอิวะไคจริงๆเหรอ โอ้โห แม่งเอ้ย
さあ、
เอาละ เลือกมาได้เลย
決めなさい。
อ๋อเราต้องเลือกเหรอ ยอมรับภารกิจกับปฏิเสธภารกิจ เราจะทรยศต่อกลุ่มโคโรอิวะไคเหรอ เราจำไม่ได้ดิ ว่าเราเคยเป็นสายลับมาก่อนจริงเหรอ แต่โคโรอิวะไค ปฏิเสธ
以前の自分が何者かなんて関係ない。
ฉันเป็นใครไม่สำคัญแล้ว
今の私は
ตอนนี้ฉันคือ
黒竜会の若頭です。
กลุ่มโคโรอิวะไค
それにもかかわらず、
ในฐานะ
自首することなんて
วาคากาชิบะอะไรสักอย่างนี่แหละ
あると思いますか？
よく考えなさい。
คุณจะทำให้ฉันเป็นผู้ต้องหาหรือเปล่า คิดให้ดีสิ
これは最後のチャンスです。
นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของนายแล้วนะ
警察を脱退すれば、
หากนายไม่มีสถานะตำรวจคอยคุ้มครอง
捜査中に犯した罪は償ってもらうことになりますよ。
หากเราพบหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับนาย นายก็จะถูกล่างแหไปด้วย
本当に証拠があるなら、
ถ้าคุณมีหลักฐานจริง
今すぐ捕まえてみてください。
คุณคงจับผมไปนานแล้วแหละ เอ้ย
貴様、
ไอ้สารเลวเอ้ย
このファイルがなかったら、お前は永遠に自分が誰なのかわからないんだぞ。
หากนายไม่มีไฟนี้ นายไม่มีทางรู้แน่ว่านายเป็นใครอ่ะ อ๋อขู่กูเหรอ
くそ。
เย่ชิบหาย อ้าว อะไรวะ ไปแล้วเหรอ ขู่เราเหรอ อ๋อ ถ้ามีหลักฐานมันจับเราไปนานแล้วมันไม่มี
これでよかったの？
นี่เป็นการกระทำที่ถูกแล้วจริงเหรอ ไม่รู้อ่ะ กินกาแฟก่อนแล้วกัน <laughs> ซดไปหนึ่งอึกครับ
警察のコーヒーは本当に美味しいね。
กาแฟสถานีตำรวจอร่อยนะ
そんなこと言ってる場合じゃないでしょ。
นี่ไม่ใช่เวลาที่นายจะมาพูดเรื่องกาแฟนะ เอา อะไร
気になってることがあるの。
มีบางอย่างที่ฉันทำให้ฉันกังวลอยู่น่ะ
どうした？
อะไรเหรอ
あの時部長が持ってた書類の筆跡、
ลายมือบนแฟ้มนั้นเป็นลายมือของรัฐมนตรี ฉัน
私の父だと思う。
ดูเหมือนลายมือพ่อของฉันเลยล่ะ
え？
เฮ้
もしかしたら
บางทีอาจจะ
あなたの上司だったかもしれないの。
พ่อของฉันเป็นผู้ดูแลคุณอยู่
え、
หมายถึงดูแลดูจ้องมองเราดูอย่างนี้เหรอ
それって。
มันคืออะไรน่ะ
もし私を信じてくれるなら、
ถ้านายเชื่อใจฉัน
一緒に行ってほしい場所があるの。
ฉันอยากให้นายไปกับฉันที่ไหนสักแห่งก่อน
どこ？
ที่ไหนหรอ
あなたの身元の手がかりがあるかもしれない。
อาจมีเบาะแสเกี่ยวกับตัวตนของนายอยู่นะ
わかった。
เข้าใจแล้ว
行こう。
ไปกันได้เลย พาไปไหนวะ เรากำลังหาเบาะแสเกี่ยวกับเรา ห้องลับเหรอ โอ้โห มีห้องลับด้วย ที่บ้านเธอเหรอ แม่งเอ้ย
ここは
ที่นี่ที่ไหนอะ
どこ？
父の仕事場、亡くなってからは初めて来た。
ห้องทำงานลับของคุณพ่อเหรอ
どうして
พ่อของคุณตายด้วยอะไรเหรอ
亡くなったの？
3年前、
3 ปีที่แล้ว
心臓発作と法医学鑑定されたの。
สาเหตุการตายแบบคือโรคหัวใจวาย
でも私は何か裏があると思ってる。
ฉันสงสัยว่ามีอะไรที่มากกว่านั้น ยังไม่ตายเหรอหรือว่าไง
ここよ。
นี่คือสถานที่นั้น
でもパスワードがわからないの。
แต่ฉันไม่รู้รหัสผ่านเลย แล้วคุณจะรู้เหรอ
俺がやってみるよ。
เดี๋ยวฉันลองดูแล้วกัน
じゃあ私はブレーカーを探してくる。
งั้นฉันจะไปตรวจสอบสวิตช์ไฟนะ
ここはよろしく。
เอาไฟฉายนี่ไปสิ อาริกาโต
わかった。
เข้าใจแล้วอ๋อไม่ใช่อาริกาโตนึกว่าจะพูดว่าอาริกาโตเลย เข้าใจแล้ว อันนี้คืออะไรตู้เซฟเหรอโอ้โห โอ้โหมันล็อกแน่นหนาเชียว จะพังยังไงเข้าไปได้วะ รหัสผ่าน3ตัว อะไรนะ โอ้โห มินิเกมก็มา กดที่ A และ D เกี่ยวข้อง กดที่ A และ D เหรอ กด คลิกที่ปุ่ม A และปุ่ม D ที่เกี่ยวข้องเพื่อควบคุมลูกบิดอ๋อ แล้วยังไงต่อ เมื่อได้ยินเสียงผิดปกติเกิดขึ้นคุณสามารถกดปุ่ม Space เพื่อยืนยันรหัสผ่านได้อ๋อ Space Bar อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอ มา เข้าใจแล้ว Space Bar เหรอ เฮ้ย ไหนอะ confirm ยังไงอะ space bar แล้วเนี่ย space bar หรือ enter วะ เนี่ยเหรอ ได้มั้ง อ๋อเนี่ยเหรอ เฮ้ย ฟังตั้งใจฟัง เนี่ย ใช่ป่าววะเอ้ยไม่ถูกป่าววะมันได้ยินเสียงแป๊กแป๊กแป๊กอ่ะเออ ใช่ป่าวะฮะ กูเก่งขนาดนั้นเลยเหรอวะ ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยได้เฉยไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยแม่งกูไปเป็นโจรเถอะไอ้เชี่ยแม่งเก่งอะไรขนาดนั้นวะ ห้องลับเหรอ อย่าบอกนะจะมาขังเราไว้เนี่ย อันตรายอยู่นะ โอ้ให้เราค้นหาความลับเหรอของที่นี่เหรอ เอกสารสำคัญเยอะเลยมาดูอันนี้ดิ มีอะไรบ้าง อ๋อ
这体检报告看起来
รายงานการแพทย์แสดงให้เห็นว่าหัวใจของเขามีสุขภาพที่แข็งแรงและสมบูรณ์เอ้า
心脏很健康。
แสดงว่าก็ไม่ได้ป่วยเป็นโรคหัวใจสิ อันนี้ลิ้นชัก หนังสือเนี่ย ไม่มีอะไรเลย เกะอะเกะเนี่ย สมุดบันทึกเหรอ ดูดิ มีอะไรบ้างวะ โอเค มาดูฝั่งนี้ต่อ อ๋ออันนี้เหรอตาตำรวจเหรอ ตาอะไรวะ
情报部长，
ผู้อำนวยการข่าวกรองสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติ
国安局。我的上线居然是国安局。
อ๋อนาซาเหรอมันไม่ใช่นาซา <laughs> นาซาอะไรไม่รู้ไม่ใช่ไม่ใช่ อ้าวเปิดไฟได้แล้ว อ้าวไฟเปิดแล้ว อย่าบอกนะว่า
開いたのね。
ไฟกลับมาแล้วล่ะ อันนี้ไฟฉาย
もう部屋はざっと探したけど。
ฉันได้ค้นห้องคร่าวๆแล้วเมื่อกี้เนี่ย เป็นยังไง
何か見つかった？
คุณเจออะไรบ้างไหม
気になるものは
สมุดโน้ตเล่มนี้แปลกมากเลย
一つ。こんなに古い手帳なのに、
สมุดมันดูเก่านะแต่ข้างในว่างเปล่า
文字が一文字も書かれてないんだ。
ไม่มีแม้แต่คำเดียวเลย
これ何だと思う？
แล้วนี่สัญลักษณ์อะไรอะ
これ、千秋先生のところで見た。
สัญลักษณ์นี้เคยเห็นมาก่อนที่บ้านของชิอากิ
これは俺が調べてみるよ。
ฉันจะไปถามเธอเกี่ยวกับเรื่องนี้
じゃあ
โอเค
私もこの手帳調べてみる。
งั้นสมุดเล่มนี้ฉันจะเก็บไว้เหรอ อ๋อโอ้
若頭様、
วา
どうしました？
ชื่ออะไรวากากาชิกะเหรอ
何か急用ですか？
มีเหตุฉุกเฉินอะไรหรือเปล่าถึงได้เข้ามาขนาดนี้ อ๋อเรามาดู นี่ไง แหมเช็ดตัวอยู่ด้วย
こんな大事なもの、
เรื่องนี้สำคัญมาก
拾ったわけありませんよね。
นะ คุณไม่ได้เจอมันโดยบังเอิญใช่ไหมอาจารย์
千秋先生、何か隠してますよね。
ชิอากิ คุณกำลังซ่อนอะไรอยู่หรือเปล่า เนี่ยกับเรื่องเนี้ย
俺の身元も
คุณรู้ตัวตนที่แท้จริงของฉันใช่ไหม
知ってるんですね。
ついに思い出したの。
ในที่สุดคุณก็จำได้แล้วใช่ไหม
思い出したわけではありませんが、
ฉันจำไม่ได้
あなたは何かを知っているはずです。
แต่ว่าคุณต้องรู้อะไรบางอย่างแน่นอน ฉันคิดว่านะ
あなたは天命について
คุณเคยได้ยินชื่อเทนเมไหม เทนเม
聞いたことありますか？
เทนเมเหรอ
聖華さんから聞いたことがあります。
โซกะพูดถึงเรื่องนี้อยู่
天命が俺の命を狙っていると。
องค์กรเทนเม ต้องการฆ่าฉันน่ะ
天命があなたを殺そうとしているなら、
เทนเมต้องการให้คุณถ้าเทนเมต้องการให้คุณตายจริงๆ
とっくに殺されてますわ。
คุณคงตายไปนานมากแล้วล่ะ อ้าว
何よりあなたも
นอกจากนี้
天命の一員なんですよ。
คุณเป็นสมาชิกของเทนเม เอ้ยเดี๋ยว
え？
อะไรน่ะ
私も天命については詳しくは知りません。
ฉันเองก็ไม่ค่อยรู้จักเทนเมเหมือนกัน
向こうから一方的にオーダーが来るだけで、
เท่าที่รู้คือเขาใช้วิธี
一度も連絡がない人間もいれば、
ติดต่อตัวต่อตัวกับคุณเหรอ อะไรนะ อ่านไม่ทัน ในขณะที่
何度も仕事が来る人間もいるんです。
บางองค์กรก็ใช้อะไรนะ ในขณะที่บางคำก็อาจจะใช้บ่อยคือยังไงวะ
千秋先生も
อาจารย์ชิอากิ
天命の人間なんですか？
คุณก็อยู่กับเทนเมด้วยเหรอ
私は天命の中では
ในเทนเม
最低ランクの情報員です。
ฉันเป็นแค่เจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองระดับล่าง เอ้า
3年前の暴力団の抗争の後、
หลังจากสงครามแก๊งเมื่อ 3 ปีก่อน
彼らから一切連絡が来なくなりました。
พวกเขาไม่เคยติดต่อฉันอีกเลย เอ้า เธอก็เป็นคนของเทนเมเหรอ
じゃあ、
แล้ว
俺の過去に関する情報は調べることはできますか？
คุณสามารถค้นหา ข้อมูลเกี่ยวกับฉันได้ไหม
私がアクセスできるのはここまでです。
นี่คือข้อมูลทั้งหมดที่ฉันเข้าถึงได้ ใครโทรมาอีกอะ
早く来てください。
เร็วเข้า
新たな手がかりを見つけました。
ฉันพบเบาะแสใหม่แล้ว
了解。
โอเคกำลังไป โอ้ เราคือเทนเมเหรอ
千秋先生、
อาจารย์ชิอากิ
もしあなたが天命のメンバーなら、どうやって連絡を取ってるのか分かってるはずですよね。
เนื่องจากที่คุณเป็นส่วนหนึ่งของเทนเม คุณต้องรู้วิธีติดต่อกับพวกเขาอยู่ใช่ไหม
若頭様、
ท่านกากาชิระ
日本語話せましたっけ？
คุณพูดภาษาญี่ปุ่นได้มาตลอดเลยหรือเปล่า
本当は話せませんが、
จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่นะ
これをつけると。
ด้วยสิ่งนี้นะเลยพูดได้
これか。
หูฟัง อ้าว
ありがとうございます。
อ๋อหมายถึงใช้หูฟังนี้ติดต่อเทนเมได้เหรอ
父の元同僚に連絡してみた。
ฉัน เดี๋ยวนะ โอ้โหเชี่ยแม่งมึงอ่านโคตรเร็วเลย ฉันติดต่ออดีตเมื่อกี้ ฉันติดต่ออดีตเพื่อนร่วมงานของพ่อคนหนึ่ง
かつて彼は
เขาเคยเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับนานาชาติในแบบ วัสดุ ชีวเคมี
国際的な生化学の専門家で、
ใช่ไหม
分析の結果、
จากการทดสอบพบว่าวัสดุนี้
特定の周波数の光でしか文字が読めないこ
อะไรนะ จะแสดงเนื้อหาออกมาได้เฉพาะความถี่แสงเฉพาะเท่านั้น
とが分かったの。
โอ้ยเอ้า
このマーク、
นี่มันสัญลักษณ์
やっぱりこれ全部天命に関係してるんだ。
เกี่ยวกับเทนเมเหรอ อะไรต่อ โอ้โห
没想到这种重大的国际事件，
ฉันไม่คิดมาก่อนแล้วว่าจะมีงานระดับในอะไรจะเกี่ยวข้องกับ
都跟天命有着千丝万缕的关系。
สิ่งเหล่านี้จะเกี่ยวข้องกับอะไร อะไรวะอ่านไม่ทันเลยไอ้สัตว์ โอเคกูต้องอ่านใช่ไหม นี่ทำไมมันยาวจังวะ ช่างแม่ง เอ้าเชี่ยกูยังไม่ได้อ่านเลย กลับก่อน กลับหน้าแรกก่อน อ๋อ
没想到这种重大的国际事件，都跟天命有着千丝万缕的关系。
ปี โอ้โห ปี1990คูเวต ใช่ไหมความขัดแย้งสงคราม อ่าวเปอร์เซีย มีหลายฝ่ายต่อสู้กันในสงคราม กูยังไม่ได้อ่านเลยมึงรีบไปไหนวะไอ้สัตว์ <laughs>
一个国家
นี่คือองค์กรระดับโลกสาเหตุที่สำคัญระดับนานาชาติสามารถตรวจสอบร่องรอยกิจกรรมของพวกเขาได้และไม่ชัดว่าพวกเขาเป็นศัตรูหรือมิตรดูเหมือนว่าพวกเขาจะแทรกซึมเข้ามาในญี่ปุ่นแล้วพวกเขาเรียกตนเองว่าเทนเม
就这么轻易的被渗透了？
หมายถึง ยังไงอะหมายถึง เรามาจากที่อื่นเหรอ เนื่องจากการหลุดพ้นการควบคุมของแก๊งใหญ่ทั้ง4รัฐบาลจึงร่วมมือกับเทนเมเพื่อวางแผนล้างมาเฟียโดยเฉพาะ
难道真是我吗？
พยายามสร้างอำนาจใหม่กับแก๊งต่างๆลูกน้องของฉัน
北野成功打入了山田组内，
คิตาโนะ มีตัวตนลี้ลับและไม่เป็นที่รู้จัก ไม่ว่าจะเป็นในกองทัพหรือตำรวจก็ไม่มีประวัติ
果然是我，我是为此才进入黑道。
พวกเขาติดตามคิตาโนะแทรกซึมเข้าไปในแผน ยามาดะกุมิได้สำเร็จโอ้โหคืออะไรวะ โอเค อ่านต่อนู่น
日本上上下下都被天命渗透了吗？
ฉันไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าลูกน้องของฉันจะเป็นสมาชิกของเทนเม
可怕的势力！
เจ้าหน้าที่ ที่ดูเหมือนว่าจะให้ความร่วมมือกับพวกเขาสถานีตำรวจ
这才是千手横生真正的死因吗？
แม้แต่สถานีความมั่นคงต่าง มีคนของเทนเมอยู่ในทุกระดับชั้นฉันควรสืบเรื่องนี้ต่อไปหรือไม่พวกเขาดูเหมือนจะรู้ทันฉันแล้ว หมายถึงเทนเมนี่แทรกซึมอยู่ทุกที่เลยเหรอสมาชิกของเทนเม แม้แต่องค์กรตำรวจอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ไหม ไม่แน่ใจไปต่อ เทนเม ขออภัยนะขอโทษด้วย
俺のせいで
ความผิดของฉัน
君のお父さんが。
ที่พ่อของคุณต้องตายน่ะ เฮ้ยอะไรจะฆ่าเราเปล่าวะ ทำไมเศร้าวะ
謝っても
ฉันรู้คำขอโทษ
もうどうにもならないって分かってる。
มันไม่สามารถชดใช้สิ่งที่เกิดขึ้นได้ น้องให้
あなたのせいじゃない。
นี่ไม่ใช่ความผิดของคุณ
父もあなたと同じように
พ่อของฉันก็เหมือนคุณ
真実を追求したかっただけ。
เขากำลังแสวงหาความจริงอยู่เท่านั้นค้นหาความจริงอยู่เท่านั้น
私もっとこの件について調べてみる。
ฉันจะตรวจสอบเรื่องนี้เพิ่มเติม
もし全てのことが天命と関係しているなら、俺が天命と接触できれば
ถ้าทุกอย่างเชื่อมโยงกับเทนเม ถ้าอย่างนั้นฉันก็สามารถติดต่อเทนเม
真相が明らかになるかもしれない。
บางทีความจริงอาจจะปรากฏออกมาในที่สุด
天命と接触できるの？
คุณสามารถติดต่อเทนเมได้จริงเหรอ
やってみる。
จะลองดูอ่ะนะ โอเค หูฟังเนี่ยเหรอ โหทำไมมันดูแบบ โอ้โห อักษรอะไรขึ้นมาวะ
あなたの任務はヤクザを
ภารกิจของคุณคือการทำลายแก๊งยากุซ่าเหรอไม่มีใครรู้เรื่องนี้ขั้นตอนหนึ่งได้สำเร็จแล้ว
警察に情報を
ติดต่อแผนข่าวกรองได้อะไรวะ
生き残るのは難しいでしょう。
โอ้โหโอ้เชี่ยโอ้โหความจำมากมายมาเลยแม่งอ่านไม่ทัน
山田組は
โอเคขอไม่อ่านแล้วกันนะตรงนี้มัน เพราะมันซับซ้อนมากดูเลย อะไรอะ เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น ทำไมสลบไปอะ
若葉さん、
วากาบะ
若葉さん、
วากาบะ
やめなさい。
หยุดเถอะ
一体誰なんだ？
ใครอะ มึงเป็นใครฟะเป้าหมายของนายคืออะไร
何が目的だ？
15 年前、私は天命に加わる。
วะ เมื่อ15 ปีก่อนฉันได้เข้าร่วมเทนเม
10年前、
10 ปีที่แล้ว
私だけが試練を乗り越えて生き残った。
ฉันเป็นคนเดียวที่รอดพ้นจากการทดสอบเหล่านั้น
7年前、
7ปีที่แล้ว
日本に派遣され、
ฉันถูกส่งมาประจำการที่ญี่ปุ่น
ヤクザの掃討作戦を実行した。
ดำเนินการกวาดล้างโลกใต้ดิน
3 年前、
3ปีที่แล้ว
私はヤクザとの戦争を引き起こし、
ฉัน เป็นคนเริ่มสงครามแก๊งเหรอและสูญเสียความทรงจำและถูกกลุ่มโจร
追われて記憶を失った。
หลายกลุ่มไล่ล่า
私は結局、
ชีวิตทั้งหมดของฉัน
自分のために生きたことが。
ฉันไม่เคยได้ใช้ชีวิตเพื่อตัวเองเลย
それが俺に何の関係がある？
แล้วเรื่องนี้เกี่ยวข้องอะไรกับกูวะ
1週間前、
เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนไปเมืองถูกยิง
夢が銃撃を受け、その3 日後に
อีก3วันนับจากนี้
若葉が火の海に巻き込まれることになって、
วากาบะ ถูกไฟไหม้ตาย
そして半月後、
และอีกครึ่งเดือนต่อมาโซกะและ
聖火と千雪が敵に暗殺され、1 ヶ月後には千秋。
ชิยุกิก็จะถูกศัตรูรอบสังหาร
黙れ！
อะไรอ่ะมัน
何言ってる！
หยุดโกหกนะเว้ย
殺してやる！
กูจะฆ่ามึงเดี๋ยวนี้แหละ
私は何度も過去に戻った。
ฉันเดินทางข้ามเวลานั้นไปทั่วแล้วโอ้โหข้ามเวลาเลยเหรอวะ
真実を追い求めることを放棄し、
ตระหนักว่าทางออกเดียวก็คือการไล่ล่าความจริง
天命から離れることが唯一の解決策だと気づいた。
แล้วออกไปจากเทนเมเหรอ
お前は一体誰だ？
นายเป็นใครกันฟะ
我就是25 年后的你。
ฉันก็คือนายนี่อีก15ปีข้างหน้าไงล่ะ
什么？
อะไรนะ
我的后半生活在无尽的痛苦与悔恨之中。
ช่วงหลังชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเสียใจยังไม่รู้จักจบ
我想要救他们，
ฉันอยากจะช่วยพวกเขา
我不想让他们承受这一切。
ฉันไม่อยากให้พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานแล้วไปเมิ่งล่ะ
白梦呢？你为什么不救他？
ทำไมนายไม่ช่วยเธอ
谁说我没有救？
ใครบอกว่าฉันไม่ทำล่ะ
我的话讲完了，
ฉันพูดทุกอย่างที่จะเป็นไปแล้วแต่นายเป็นคนเลือกเอง
怎么选看你自己。
等等，
รอก่อนเดี๋ยว
给我解释清楚到底怎么回事！
อธิบายเรื่องมาให้เข้าใจก่อน โอ้โหยิงปืนเฮ้ย แย่จัง อะไรอ่ะ นี่อีก3วันต่อมาเหรอภายใน3วัน
继续联系天命，
ฉันติดต่อเทนเมไปเรื่อยๆ
就可以做回原本的自己，
ฉันสามารถกลับไปเป็นตัวตนที่แท้จริงของฉันได้แล้ว
找回失去的记忆。
ฉันฟื้นความทรงจำที่หายไป
可我现在
แต่ตอนนี้
还回得去？
ฉันจะกลับไปได้จริงเหรอคือยังไงวะงง มีใครบ้างอะวากาบะ ชิยุกิโอ้ แต่ไปเมืองไม่มีอะไปเมืองตายเหรอ
あの日何があったの？
วันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง
なんで気絶したの？
ทำไมถึงผ่านเอง
あなたはどこに行ったの？
คุณอยู่ไหนน่ะ
天命と連絡が取れたの？
คุณติดต่อเทนเมเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย
何が起きているの？もうイライラする。早く電話に出て。
ฉันกำลังขับรถไป อะไรวะ
最初から君を巻き込まなければよかった。
自分で調査すればよかった。
ฉันน่าจะสืบเรื่องนี้ด้วยตนเองไม่น่าดึงนายเข้ามาเลย
絶対に無事でいてくれ。
คือยังไงวะ
君に何かあったら私は一生後悔する。
มิฉะนั้นฉันต้องรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตคือยังไงวะอะไรวะไม่เข้าใจ
若頭様、どうされましたか？
อะไรนะ
なぜ電話に出ないのですか？
ทำไมคุณถึงรับโทรศัพท์ล่ะทำไมคุณไม่รับโทรศัพท์ล่ะ
天命ですか？
เทนเมคืออะไรระวังตัวให้ดีนะ
天命には十分気をつけてください。それ以外に
มีอะไรบ้างที่ฉันสามารถช่วยคุณได้
何かお手伝いできることはありますか？
คือยังไงวะอ๋อแต่ละคนเหรอ
もう長い間仕事してない。
อ๋อไม่ต้องเป็นห่วงเลย
現場に君がいないし、
ฉันหาแรงบันดาลใจไม่เจอเลย
もう演じ続けられる気がしない。
เมื่อไม่มีคุณอยู่ โห
電話に出れる？
ตอบคำถามฉันตอบอะไรนะ
ちょっと話したい。
โอ้โห
また
ฉันจำเป็นต้องคุยกับคุณนะ
協力できるかな？私の正体を気にしているの？
อะไรวะ <laughs> อะไรตัวหนังสือก็ใสๆ
どこにいるの？
นายอยู่ไหนน่ะ
これ見たらすぐに返事して。
ตอบกลับทันทีนะ
おバカ者、何してるの？なんで連絡が取れないの？
เอ้ย นายเป็นอะไรมากไหม
何してるのよバカ。
นายเป็นใครกันเนี่ยอะไรวะ
なんで私を連れてかないの？
การกระทำแบบนี้อะไรวะ
返事しないならこっちだって容赦しないわよ。
ไอสัตว์เอ้ย
私を冷たくあしらうつもり？
โอ้คนที่ส่งมาเยอะจัด โอ้แล้วกูอ่านไม่ทัน
黙っていれば私も黙る。
ตัวหนังสือก็ขาวๆด้วย
わかった。
โอเคฉันจะปล่อยนายไปคือยังไงไม่เข้าใจเหมือนกันอย่างน้อยที่สุด
あんたは何をしても少なくとも私には知らせるべき。
นายก็ควรที่จะบอกให้
早く返信して。
นายว่านายกำลังทำอะไรอยู่อ๋อ
このバカ、何かあったの？
นายไม่เป็นไรใช่ไหม
びっくりさせないでよ。
นายไม่เจ็บตัวใช่ไหมอย่าทำให้ฉันกลัวสิ
待ってて。私が必ず見つけ出すから。
อะไรวะหมายถึ
もし何かあったら必ず私が恨みを晴らしてあげる。
งเราหายไปอย่างเงี้ยเหรอแล้วแบบเธอพวกเขาก็แชทมากันอย่างเงี้ยเหรอ
どこ行ってるの？
นายอยู่ไหนน่ะ
早く戻ってきて。君に話があるの。
ฉันมีเรื่องด่วนจะบอกนายให้รับรู้
どうしたんだろう。
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
どうしてずっと連絡取れないの？
ทำไม ถึงดูซีเสียอะไรวะฉันจะส่งคนไป
兄弟たちも君を探してる。
ฉั
もし誰かに拘束されててメッセージが見れるなら、
นจะส่งคนไปรับตัวคุณมา
何かしらの動きを見せて。
ถ้าคุณ อะไรวะหมายถึงเราอ๋อง่ายๆก็คือ
東京中に仲間がいるから。
เราหายตัวไปแล้ว
すべてを思い出したの。
พวกเขาก็แชทมาแค่นั้นแหละแชทตามเราอารมณ์ประมาณนั้นแหละ
君は行ってしまったの。
โอ้
また私から離れていったの。
คุณจะทิ้งฉันไว้แบบนี้อีกแล้วเหรออ๋ออะไรประมาณเนี้ยเหมือนแบบเราหายตัวไปแบบเขาก็คิดว่าแบบเป็นห่วงเราเราเป็นอะไรหรือเปล่าแล้วจะทิ้งเราไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้อารมณ์ประมาณนั้น
按照面具人的说法，
ตามที่ชายสวมใส่หน้ากากไว้ถ้าฉันติดต่อกับเทนเม
要是联系天命，很可能让他们都陷入危险。
มันจะทำให้พวกเขาตกอยู่ในอันตราย
到底该怎么办？
ฉันควรทำไงดีล่ะติดต่อเทนเมแล้วคุณจะได้เป็นตัวเองอย่างแท้จริงโอ้โหคว้าโอกาสนี้ไว้ใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาเราแบบ
到底该怎么办？
แบบทำให้ไปเมืองตายแล้วอ่ะเราต้องแบบไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเทนเมแล้วมั้งโอเคใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาไป อะไรอะ
お荷物です。
พัสดุของคุณครับ อะไรอะพัสดุเราเหรอ อ้าวมันมาส่งที่ไหนวะเนี่ย อะไรอะนะอะไร อ้าวกูอ่านออกเหรอกูอ่านไม่ออกนะเมื่อกี้
ちょっと待って。
<laughs> รอแป๊บหนึ่งครับ
俺も送りたいものがあるんです。
มีของบางอย่างให้อยากให้ส่งด้วย
そろそろこれぞの主たちに
ถึงเวลาต้องคืนสิ่งของเหล่านี้ให้กับพวกเขาแล้ว
返さ
ส่งไปไหนอะ
ごめんなさい。
ขอโทษนะครับ
もう今日上がりなんですよ。
ร้านปิดทำการแล้วอ้าว
というか、
และอีกอย่าง
こんなに可愛いもの、
สำหรับของน่ารักแบบนี้ถ้าเป็นฉันแล้วก็ฉันจะไปส่งด้วยตัวเองนะ
私なら直接渡しに行きますが。
ไปเมิ่ง
亲自送。
ส่งด้วยตัวเองเหรอ อะไรอ่ะ การเปลี่ยนแปลงในความโปรดปรานคือยังไงอ่ะ หมายถึงเราได้รับความโปรดปรานจากคนนี้เยอะสุดเหรอ หมายถึงเส้นทางที่เราเลือกคือ จะเลือกตามที่แบบเราได้ใจใครมากสุดอย่างเงี้ยเหรอ ใช่เหรอ ฮะวัคบะเหรอ เรื่องนี้เดี๋ยวตอนนี้ค่อนข้างงงๆนะแม่งเอ้ย โอ้เหมือน <coughs> สรุปง่ายๆอ่ะเดี๋ยวก่อนจะจากกันไปนะ สรุปง่ายๆก็คือ เหมือนว่าเราแบบไอตัวดำๆอ่ะเห็นไหมที่มันโผล่มามันเป็นตัวของเราเองในอนาคต มันมาเตือนเราหลายรอบแล้ว มันอยากให้เราแบบเลิกยุ่งกับเรื่องพวกนี้มั้งแล้วใช้ชีวิตไปอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณนั้นน่ะ แล้วแบบมันมาจาก15 ปีข้างหน้ามั้งมาบอกว่า ถ้าเรายังไม่หยุดที่จะแบบ ตามหาตัวตนของตัวเองอ่ะก็คนอื่นก็จะตายอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณเนี้ยก็จะตายอีกคนตาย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 ไปหมดเหมือนไปเมิ่งเห็นไหมที่ตายอ่ะที่เราแบบตอนแรกเราก็จบไปกับไปเมิ่งได้นะแต่เราไม่จบไงเราอยากสืบตัวตนต่อไป พอเราสืบไปปุ๊บไปเมิ่งตายไงถ้าเราสืบต่อไปอีกคนอื่นก็จะตายไปอีก ถ้าเราหยุด มันก็ ใช้ชีวิตคนธรรมดาแล้วก็เลือกใครสักคน นี่อันนี้บทที่8นี่น่าจะเป็นบทสุดท้ายบทที่ต้องเลือกแล้ว แล้วมันก็เลือกวาคาบะมาให้เราเพราะว่าได้ใจเยอะสุดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะจะเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยในเรื่องนี้ก็ประมาณนี้แหละไม่ได้มีอะไรมากเลยตอนนี้ ใช่เป็นแบบแนวแบบ ย้อนเวลาอะไรประมาณเนี้ยอะไรประมาณนั้น งงว่ะ โอเค ไม่ค่อยงงหรอกกูก็อ่านไม่ค่อยออกด้วยแหละประเด็นอะ <laughs> แล้วไม่ข้อมูลเยอะด้วยโอเคครับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะอาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะมากยังไงช่วยกดไลค์กดติดตามด้วย โอเคครับบ๊ายบายครับ